พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้วันพระ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวใส่บาตรแต่เช้าเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันพระใหญ่เนาะค่ะเนาะ แม่ครัวบ้านนอกสิลาบขาวใส่เนาะค่ะเนาะ ลาบเนื้อแหละ ลาบขาวกับซุปหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ใส่ ใส่บักนาวนะคะ เออ โอ้ย เอาไว้พี่น้อง ใส่บักพริก มันคือสิกินบ่เผ็ด อ่ะ เผ็ดๆ จักหน่อย ใส่หอมนะพี่น้อง
บ่ค่อยขาวปานใด
บ่เป็นหยังดอก ว่าเองนะพี่น้อง
คือว่าพริกมาเปื่อน
เออเปื้อนว่าหัน มัดแล้วเด้อพี่น้อง มัดธงแล้ว
มันนึกว่าบ่มีอะนะมันก็เลยถามมัน
บ่
เออ
หมดก็เหลือลาบ พระหัวดำก็อยากกินลาบพี่น้องเอ้ย <laughs> พระหัวดำก็มีลาบพี่ดอกว่า ประมาณนี้นะพี่น้อง ใส่อันนี้ เดี๋ยวหน่อไม้แม่ครัวบ้านนอกสิเอาใส่หม้อ คนมาเลยนะพี่น้อง
เหลือสองห่อเนาะ
เออ นี่ หน่อไม้ก็สิคนเอาคือเก่านะพี่น้องเนาะ ใส่ของแซ่บจักหน่อยนะพี่น้อง ใส่มะนาว จักหน่อย มะนาวนี่เพิ่นเอา มีคนให้มาค่ะ ดีดีค่ะพี่น้อง มันบ่มีได้
นี่อะไรเนี่ยลาบ
เออ ลาบ ลาบ เออ นี่ลาบไม่ขม จะกินขมหรือไม่ขม
จะกินขมหรือไม่ขม
อันนี้หมดแล้วเหรอ
ซุปหน่อไม้
ไม่หมดเลย
<laughs> หมดแล้ว
อันนี้มันใส่เลือดลูก อันนี้ใส่เลือด อันนี้บ่ใส่ อันนี้ผัก
ชอบอันไหนอ่ะ
เอาอันนี้ก็ได้ไม่ต้อง
เออ กินนั่นแหละ หิวข้าวสั่นเลยเว้ย มีข้าวเหนียวด้วยลูก
แต่ว่าไอ้ไปนอนบ้านผู้หญิงหรือเปล่ากลับมา
ไม่นอนหรอก น้ำมันท่วม
นี่ข้าวเหนียวลูก
ใส่น้ำ
ไม่ไปนอนไหน อยู่ที่ทำงานเหรอลูก เออ ก็เอาแบ่งไว้เองนั่นแหละ เอาไหน มันมีขมกับไม่ขมอ่ะ มันได้สองอย่าง เมื่อกี้น้ำข้างนอกท่วมไหม
ท่วม
ยังท่วมอยู่ไหมตรงหน้า ไอ้ตรงสะพาน
ท่วมหนักเหมือนเดิม
ซุปหน่อไม้แซ่บๆ
จะมาไงเนี่ย ท่วม
ใส่ผักไปเลย ใครจะมายังไง ภาพบอก ภาพนี้ ซุปหน่อไม้ เฮ็ดกับข้าวแบบ วันนี้เฮ็ดกับข้าวแบบ ไทยภาคอีสานเนาะ กับข้าวภาคอีสานไทยภาคอีสานนะคะ ซุปหน่อไม้ แม่มักทั้งสองอย่างเลย ใส่ถุงไปเลยพี่น้อง ซุปหน่อไม้นะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ข้าวเหนียวนะพี่น้อง ลาบ ประมาณนี้นะพี่น้อง ผลไม้เขาอยู่ไส
เอออ่ะมีหนังยางมัดบ่
สอง
หนังยางใหม่น้ำอยู่หลาอ่ะ
เดี๋ยวหาก่อน <laughs> หนังยางเบิดบ่ได้ไปซื้อพี่น้องเดี๋ยว เอาอยู่นี่ซะก่อน ไป
แปลงแถวก่อน
นะพี่น้อง น้ำขวดใหญ่กว่าแถวบักฮำ เอานี่พี่น้อง
นี่แอปเปิ้ล
แอปเปิลใส่น้ำ
ค่ะ
นี่นะคะพี่น้อง มีลาบ ซุปหน่อไม้ผัก เอาหนึ่งบ้าง
ไม่ต้องว่าง
เอามาสิใส่ได้
ใส่อัน